3 นาทีกับอัยการแผ่นดินนะครับ ครั้งนี้เนี่ยเป็นเรื่องของคดีอาญา คดีอาญามีระยะเวลาในการดำเนินคดีตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ ถ้าหากพ้นกำหนดอายุความแล้วเนี่ยผู้กระทำความผิดจะไม่ต้องรับโทษ เพราะฉะนั้น 3 นาทีกับอัยการแผ่นดินวันนี้ครับจะพาคุณผู้ฟังมาทำความเข้าใจเรื่องอายุความในคดีอาญาว่ามีหลักเกณฑ์และผลทางกฎหมายอย่างไรบ้าง
สวัสดีครับ ในวันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นข้อกฎหมายในเรื่องอายุความในคดีอาญา อายุความในคดีอาญาก็คือระยะเวลาที่กฎหมายกำหนด ให้ต้องดำเนินการให้ได้ตัวผู้กระทำความผิดมาฟ้องต่อศาลภายในระยะเวลาที่กฎหมายกำหนด ซึ่งถ้าหากเราไม่สามารถดำเนินการให้ได้ตัวผู้กระทำความผิดมาฟ้องต่อศาลภายในระยะเวลากำหนด ก็จะส่งผลให้คดีขาดอายุความ และทำให้ไม่สามารถดำเนินคดีอาญากับผู้กระทำความผิดตามกฎหมายได้ครับ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 95 ได้แบ่งประเภทอายุความออกเป็น 5 ประเภท โดยพิจารณาจากอัตราโทษสูงสุดในแต่ละฐานความผิดได้แก่ ประเภทที่ 1 ความผิดที่มีอัตราโทษสูงสุดเป็นโทษประหารชีวิต จำคุกตลอดชีวิต หรือจำคุก 20 ปี เช่น ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ข้อหากระทำชำเรา ข้อหาเหล่านี้มีอายุความ 20 ปี ประเภทที่ 2 ความผิดที่มีอัตราโทษสูงสุด เป็นโทษจำคุกกว่า 7 ปี แต่ยังไม่ถึง 20 ปี เช่น ข้อหาชิงทรัพย์ ข้อหาปล้นทรัพย์ ข้อหาเหล่านี้มีอายุความ 15 ปี ประเภทที่ 3 ความผิดที่มีอัตราโทษสูงสุด เป็นโทษจำคุกกว่า 1 ปีถึง 7 ปี เช่น ข้อหาลักทรัพย์ ข้อหาฉ้อโกง ข้อหาดังกล่าวเหล่านี้มีอายุความ 10 ปี ประเภทที่ 4 ความผิดที่มีอัตราโทษสูงสุด เป็นโทษจำคุกกว่า 1 เดือนถึง 1 ปี เช่น ข้อหาหมิ่นประมาท ข้อหาบุกรุก ข้อหาเหล่านี้มีอายุความ 5 ปี และประเภทสุดท้าย ความผิดที่มีอัตราโทษสูงสุด เป็นโทษจำคุกตั้งแต่ 1 เดือนลงมา หรือโทษอย่างอื่น หรือความผิดที่มีเฉพาะโทษปรับอย่างเดียวไม่มีโทษจำคุก เช่น ข้อหาดูหมิ่นซึ่งหน้า ข้อหากระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจ ข้อหาดังกล่าวเหล่านี้มีอายุความ 1 ปี อายุความในคดีอาญาดังกล่าวจะเริ่มนับตั้งแต่วันที่มีการกระทำความผิดเกิดขึ้น เช่น นับแต่วันที่มีการฆ่าผู้อื่น หรือนับแต่วันที่มีการข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่น อย่างไรก็ตาม การเริ่มนับอายุความในคดีอาญา ยังมีข้อยกเว้นเฉพาะสำหรับบางฐานความผิดที่กฎหมายถือว่าเป็นความผิดต่อเนื่อง ความผิดต่อเนื่องก็คือ ความผิดที่กฎหมายถือว่าผู้กระทำความผิดยังคงกระทำความผิดอยู่ตลอดเวลา จนกว่าจะมีการหยุดการกระทำเช่นว่านั้น ยกตัวอย่างเช่น ความผิดฐานหน่วงเหนี่ยวกักขัง ความผิดฐานหน่วงเหนี่ยวกักขัง อายุความจะเริ่มนับก็ต่อเมื่อผู้กระทำความผิดได้มีการปล่อยตัวผู้ถูกหน่วงเหนี่ยวกักขังแล้ว ดังนั้นความผิดฐานหน่วงเหนี่ยวกักขังนั้น อายุความจะไม่เริ่มนับตั้งแต่วันแรกที่มีการหน่วงเหนี่ยวกักขังครับ หากท่านต้องการจะดำเนินคดีอาญากับผู้กระทำความผิด ท่านจะต้องดำเนินการให้ได้ตัวผู้กระทำความผิดมาฟ้องต่อศาลภายในกำหนดอายุความตามแต่ละฐานความผิดครับ หากท่านมีปัญหาไม่ได้รับความเป็นธรรมทางข้อกฎหมาย หรือต้องการได้รับคำปรึกษาทางข้อกฎหมาย ท่านสามารถโทรติดต่อที่สายด่วนของสำนักงานอัยการสูงสุดได้ที่เบอร์ 1157 สวัสดีครับ